ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ปลายอุโมงค์ยังคงมีแสงสว่าง โปเชตติโน่เซ็นชื่อบนเสื้อทีมของแมนยูนะ โดยงานที่ทางมาริซิโอโปเชตติโน่นะฮะอดีตกุนซือทีมปารีสแซงต์แชร์แมงทำเอาแฟนบอลของแมนยูนั้นได้ลุ้นต่อด้วยความระทึกนะฮะเมื่อแสดงท่าเหมือนว่าจะส่งสัญญาณบอกใบ้ว่ากระหายในการย้ายไปคุมทีมดังของเมืองผู้ดีด้วยการเซ็นชื่อบนเสื้อทีมที่สาวกผีแดงขอให้ลงลายเซ็นในครั้งนี้ โดยขุนซือชาวเจนไตคนนี้ตกเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของสโมสรโอลด์แทฟฟอร์ดในเวลานี้แต่โอกาสที่ผีแดงจะได้ตัวเขามาแบบกลางเทอมนั้นและดูลิบหลีเต็มทีเนื่องจากเปเชไม่คิดจะปล่อยตัวและไม่สนใจเจรจาค่าฉีกสัญญาแต่คาดการณ์กันว่ายังมีความเป็นไปได้ที่แมนยูนั้นจะได้ตัวอดีตนายใหญ่สเปอร์รายนี้หลังจบซีซั่นนี้แม้เขาจะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมาว่าแฮปปี้กับการทำงานในลีกเมืองน้ำหอมก็ตามที กระทั่งความคืบหน้าล่าสุดนะฮะมีภาพที่ส่อให้เห็นมาว่าพอชเนี่ยหวังจะอำลาทีมเงินถังของลีกเอิงกลับสู่ทางภารกิจมานั่งเก้าอี้แทนนารอมที่เวลานี้ไมเคิลคาริกครอบครองเป็นการชั่วคราวไม่น้อยเนื่องจากทางสาวกปีศาจแดงนั้นก็เดินทางไปยังโรงแรมที่พักของทีมจากทางฝรั่งเศสก่อนเกมแชมเปี้ยนลีกที่ทางเปเชจะบุกกับทางแมนซิตี้ในวันพุธที่ 24 พฤศจิกายนนี้พร้อมทั้งขอให้กุนซือชาวเจนไตเซ็นชื่อบนเสื้อของแมนยูในครั้งนี้ ต่อคำขอร้องแฟนผีแดงนะครับผมปรากฏว่าโปเชตติโน่นั้นยินดีเซ็นชื่อของเขาลงบนเสื้อตัวดังกล่าวจะทำให้สาวกเรดอาร์มี่พากันตีความเข้าข้างตัวเองตามฟอร์มมาว่าโปเชตติโน่น่าจะบอกใบ้เป็นในๆมาว่าสนใจจะย้ายมารับงานกับทางโรงละครในความฝันแต่อาจต้องรอให้จบซีซั่นนี้ซะก่อนนะแล้วผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าความหมายที่ออกมานั้นจะเป็นเช่นนี้จริงหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ การาเซียไร้ความคิดเห็นหลังถูกลือโยงผีในครั้งนี้ โดยทางบรูดี้กาเซียอดีตกุนซือโอลิมปิกลียงนะฮะปฏิเสธให้ความเห็นเกี่ยวกับข่าวลือที่ตนเองนั้นโดนโยงเป็นกุนซือคนใหม่ที่แมนยูณเวลานี้ โดยวันพุธที่ผ่านมามีการรายงานมาว่ากุนซือวัย 50 ปีรายนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกกุนซือคนใหม่ของปีศาจแดงหลังจากที่ทีมดังของอังกฤษเพิ่งจะแยกทางทางนรอมนะฮะไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยกุนซือชาวฝรั่งเศสนั้นกลายเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์คนล่าสุดที่ถูกโยงหาผีแดงซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีทั้งซีดินซีดาน มาริซิโอ โปเชตติโน เบรนดอน บรเจอร์หรือแม้แต่เอริกเทนฮากที่โดนสื่อรายงานมาว่ามีโอกาสไปทำงานที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเร็ววันอย่างไรก็ตามกราเซียเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางกานาลบรูซเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาว่าตนเองนั้นไม่ขอแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ และก็แย้มมาว่าไม่ค่อยคุ้นชินกับข่าวลือที่เกิดขึ้นในตอนนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยพบเจอเลย เดี๋ยวเขาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยกับการแสดงความคิดเห็นเรื่องข่าวลือที่เกิดขึ้นในอาชีพของผมเลยนะผมจะไม่พูดอะไรเรื่องแบบนี้ผมจะไม่ยืนยันและปฏิเสธในครั้งนี้ สำหรับทางการาเซียเนี่ยกำลังว่างงานหลังแยกทางกับทางโอลิมปิกลียงโดยเทรนเนอร์รายนี้เคยคุมทีมดังอาทิเช่นทางเบรลโรม่าและโอลิมปิกมาร์เซย์มาก่อนในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ได้เวลา move on แล้วแมนยูปลดภาพโซชานอกสนามเป็นที่เรียบร้อย โดยสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเริ่มดำเนินการเตรียมความพร้อมสำหรับกุนซือคนใหม่หลังพวกเขาจัดการปลดภาพของนารุอมโอเรกชานะฮะที่อยู่นอกสนาม Theatre of the Dream เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเจ้าตัวต้องกระเด็นออกจากตำแหน่งนายใหญ่ผีแดงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยแมนเชสเตอร์นั้นสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลภารกิจจัดการปลดโปสเตอร์นารุอมโอเรกชานอกสนามโอลด์แทฟฟอร์ดหลังนารุอมโดนสั่งปลดเมื่อ3วันก่อน ซึ่งกุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้ซึ่งสมัยเป็นนักเตะผีแดงได้รับฉายามาว่าเพชฌฆาตหน้าถารกโดนไล่ออกจากตำแหน่งผาใหญ่หลังจากนำทีมแพ้วัตฟอร์ดเป็นต่อ4ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปิดฉากการกุมบังเหียนทีมมาไว้ที่3ปีเท่านั้น สำหรับตอนนี้สโมสรเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี 20 สมัยได้เริ่มเตรียมความพร้อมสำหรับงานศิลปะหรือกุนซือคนใหม่ด้วยการปลดภาพของโซชาที่อยู่ด้านหน้าโรงละครแห่งความฝันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้โซชานะฮะซึ่งทำทีมเก็บชัยชนะแค่เกมเดียวจาก7แมตช์หลังสุดในทางภารกิจนำสโมสรจบอันดับ2ในตารางลีกและก็ได้รองแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่สำหรับทางซีซั่นนี้เขาทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังจริงๆทั้งที่นะผม ทุ่มทุนเสริมทัพเนี่ยมากกว่า140ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 6,160 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เองนะผมเป็นนั้นว่างานนี้โซชานะฮะผู้ที่ได้เงินถุงเงินถังในการไปใช้ซื้อนักเตะในช่วงตลาดซัมเมอร์ในช่วง3ปีที่ผ่านมาเขา น่าเสียดายจริงนะฮะแต่ก็ถือว่าทำดีสุดแล้วสู้ๆนะครับผมโซชา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตัดไปได้เลยโรมาโน่ยันเอริเก้ไม่สนคุมแมนยูนะ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังคอนเฟิร์มว่าหลุยเอนริเก้กุนซือทีมชาติสเปนไม่สนที่จะรับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์พร้อมอัปเดตความเป็นไปของโค้ชชื่อดังอีกหนึ่งราย โดยหลุยเอนริเก้เฮดโค้ชทีมชาติสเปนนะฮะไม่มีความสนใจที่จะเปิดโต๊ะเจรจาเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษตามการรายงานจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังที่เชื่อถือได้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยทางเอ็นริเก้เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกโยงกับทางปีศาจแดงที่กำลังมองหากุนซือหน้าใหม่หลังจากที่ปลดนฤอมพ้นจากตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากระนั้นล่าสุดนะฮะโรมาโน่คนนี้คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวมาว่ากุนซือชาวสเปนิชวัย 51 ปีกำลังมีสมาธิอยู่กับการเตรียมทัพกระทิงดุสู้ศึกฟุตบอลโลกปี 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ช่วงปลายปีหน้า โดยทางหลุยส์เอ็นริเก้จะไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในการเจรจาใดๆกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขากำลังวางแผนกับทีมชาติสเปนในการสู้ศึกเวิลด์คัพและเขาจะไม่มีการเปลี่ยนใจอย่างแน่นอนนอกจากนี้โรมาโน่นั้นยังระบุได้ว่าจูเรน โลเปเตกีนายใหญ่เซบีย่าเป็นอีกคนที่ออกมาปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะเข้ารับงานกุนซือแมนยูในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เราคือผีแดงโรนัลโดสุดแฮปปี้นำแมนยูตีตั๋วน็อกเอาท์ศึกแชมเปี้ยนลีก โดยคริสเตียโน โรนัลโดนะฮะดาวยิงของทางแมนยูยิ้มหน้าบานเป็นจานดาวเทียมหลังจากช่วยผีแดงทุบบียาเรอันในศึกแชมเปี้ยนลีกพร้อมคว้าตั๋วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย โดยทางคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์แมนยูสุดมีความสุขนะฮะหลังช่วยต้นสังกัดบุกชนะบียาเรอันไป 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งทาง CR7 เนี่ยช่วยเบิกประตูแรกกับทางเจ้าของแชมป์ลีกสูงสุดของทางเมืองผู้ดี 20 สมัยก่อนที่จะดอนซันโชปีกตัวเก่งจะซัดประตูปิดกล่องซึ่งเป็นประตูแรกของเขาในนามนักเตะปีศาจแดงส่งผลให้พวกเขาเนี่ยคว้า 3 แต้มสำคัญและก็ตีตั๋วเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้ โดยกัปตันทีมชาติโปรตุเกสซึ่งสร้างสถิติซัดไปแล้วทั้งหมด 110 ประตูในเกมแชมเปี้ยนลีกเปิดใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเสมอที่ได้มาเล่นในประเทศสเปนชัยชนะที่น่าเหลือเชื่อในสเปนความน่ายินดีที่ยิงประตูได้ที่สเปนนั้นซึ่งเป็นประเทศที่ผมมีความรู้สึกที่พิเศษเสมอ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนสำหรับชัยชนะที่สุดยอดซึ่งทำให้เรานั้นได้อยู่ในที่ที่ของเรา เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของจริงและเราจะไม่หยุดสู้เพื่อสโมสรแห่งนี้ลุยกันต่อไปปีศาจแดงลุยลุยลุยนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะโรนัลโดปลุกใจนะผมลูกทีมหรือว่าทีมของพวกเขานั่นเองให้สู้ต่อไปแม้ว่านายใหญ่ของเขาจะโดนปลดและก็แทนที่ด้วยไมเคิลคาริกก็ตามที และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ